ท่านผู้ชม โอ้ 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 ในที่สุดก็สำเร็จครับ โอ้โห มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ย โอ้แตกหัวแตนเลยท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้โอ้ยคนบ้า เอ้ยใครยิงเนี่ยคนบ้านะเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีๆก็พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาอีกเช่นเคยครับ สำหรับทริปนี้พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลา ห้วยศอกครับท่านผู้ชม เดินทางมาก็สายมากแล้วครับ นี่ก็จะเที่ยงกว่าแล้วครับ หมายของเราก็อยู่ตรงนู้นครับน้ำแห้งลงไปเยอะแล้วครับท่านผู้ชม ปลาก็ขึ้นครับ <laughs> โอ้โหหมายในทริปนี้ ฝนตกครับหาที่ลง ค่อนข้างลำบากมากเลยครับช่วงนี้ หมายตามที่ต่างๆก็น้ำเริ่มขุ่นครับมาเช็คดูหมายนี้ไม่รู้ว่าน้ำจะใสหรือเปล่าครับท่านผู้ชมทริปนี้เดินทางมากับทีมงานและแรงฟิชชิ่ง คุณนักล่าใต้น้ำ มีผู้กองน้องจีแล้วก็ มีน้องซุง มากันสามสี่นายครับท่านผู้ชมทริปนี้ผมมีภารกิจมาทำมาตามล่าหาของใหญ่ครับท่านผู้ชม ว่าที่แล้วมาเจอมีเวลาน้อยครับไปท่านผู้ชมพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ Pharn Diving ครับภาพบรรยากาศใต้น้ำนะครับ ทีมงาน มาถึงก็อัพเลยนะ <laughs> นี่
ของใหญ่ครับหมายเลขของใหญ่
นี่มันต้องเจอของใหญ่สักวันนะ <laughs> นี่ครับวิธีการสูบ สูบต้องเน้น ต้องกด ต้องเน้น <laughs> เออ
ต้องขา
คนก็สูบมาแล้วนะ
ครับผมมีสู้ <laughs> วายน้อง
ไปท่านผู้ชม อัพลมเสร็จแล้วก็ลุยกันเลย Let's go หมายครับท่านผู้ชม หมายจะเป็น กอไผ่โดยรอบเลยครับท่านผู้ชมกอไผ่ที่แช่น้ำตรงนี้ครับ ผมจะเข้าดำตรงนี้ครับ ลมครับท่านผู้ชม ลม ลมแรงมากครับแล้วก็ ไม่มีแดดเลยครับ <laughs> ทีมงานแยกกันดำว่าไงก็ หนาวนะ หนาวไม่มีแดดครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมไปดำตรงนี้ครับหมายตรงนี้ครับ โอ้โหสุดยอดบรรยากาศคึ้มครับ โอ้วังเวงเลยครับ ท่านผู้ชม ต้นไม้ใหญ่ กลางน้ำเลยครับ ลองมาดูครับว่ามีตัวหรือเปล่าครับหมายนี้ครับ ฝนก็ตกครับ สำหรับหมายตรงนี้นะครับท่านผู้ชมน้ำจะไม่ค่อยใสเลยครับผมจะอาศัยฉากต้นไม้ตรงข้างหน้าครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นฉากไว้มองปลาครับ และอีกเทคนิคนะครับท่านผู้ชมเราหันหน้าเข้าหาแสงแดดนะครับ เวลาปลาลอยผ่านหน้าเราจะเห็นเงาของปลาอย่างชัดเจนครับ เทคนิคนี้ใช้ได้ดีกับน้ำที่ขุ่นๆนะครับเราลองไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดำน้ำขุ่นๆช่วงนี้ก็แน่นอนนะครับท่านผู้ชมเป็นช่วงที่ฤดูฝนครับทำให้น้ำตามที่ต่างๆก็เริ่มจะขุ่นแล้วครับ ทำเหมือนเดิมครับดำลงไปข้างใต้ตรงนี้น้ำลึกประมาณ สี่ถึงห้า เมตรครับดำลงไปข้างใต้แล้วก็เราหาตัวกอไผ่ครับเป็นฉากข้างหน้าไว้มองปลานะครับ เจอกิ่งไม้ข้างหน้าแล้วครับเราหาช่องว่างหรือว่าหันหน้าเข้าหาแสงแดดเพื่อมองปลาครับเจอช่องว่างแล้วก็ทำเสียงเรียกครับท่านผู้ชม สังเกตดูดีๆทางซ้ายมือครับท่านผู้ชมปลาชะโดลอยเข้ามาแล้วครับ กอไผ่ครับ ดูดิปลาชะโด โอ้ โอ้ พอดีครับท่านผู้ชม ดู โอ้โห สามกิโลกว่ากว่า โอ้โห ติดขอนไม้ ดูผมยืนตรงตรงนี้ครับ ขาดพอดีเลย โอ้โหชะโดใหญ่ ครับท่านผู้ชม ยิงมา สองชั่วโมงแล้วครับ ปลาในหมายนี้หายากมากครับท่านผู้ชมโอ้โห ปลาหมายนี้หายากมากครับ หมายที่ผมยิงก็จะเป็น กอไผ่ครับท่านผู้ชม น้ำจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ครับเราอาศัยฉากกอไผ่เป็นข้างหน้าแล้วก็ทำเสียงเรียกครับทำเสียงเรียกปลาครับ หลับผลงาน เกือบสองชั่วโมงครับท่านผู้ชม โอ้โหเกือบไม่มีแต้มนะครับ ครับ ผลงาน ปลาชะโด ปลาชะโดมา สองแต้มไซส์ประมาณสามกิโลกว่าๆครับท่านผู้ชมเกือบสี่กิโลครับ ปลาชะโดได้มาสองแต้ม โอ้โหทริปนี้ มาทำภารกิจมาตามล่าหาของใหญ่ยังไม่เจอครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคงต้องตามหากันต่อครับผมยังไม่ยอมแพ้ครับต้องทำให้ได้ครับไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตามหาของใหญ่กันต่อนะครับเลยกันเลยครับ Let's go โอ้ โหท่านผู้ชม ผมยิงสัตว์ประหลาดใหญ่ครับ กองมาช้ำ โอ้โหท่านผู้ชม
เดี๋ยวรอดูครับ
โอ้เดี๋ยวรอดูนะ โอ้ซ้ำโดนหรือเปล่ากองกินอะ โดนนะ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โห อีสกใหญ่ โอ้โห โอ้โหอย่ายักเลยอ่ะ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้ต้องให้ผู้กองไปซ้ำครับ ไม่งั้น ไปสุกตัวนี้ หาปืนผม วิ่งมาพันกับกอไผ่ครับท่านผู้ชม ยกโชว์เลยกอง โอ้โหกิโลเนี่ย อีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โห
ตามที่ครับ
โอ้โห สิบ สิบยี่สิบกิโล
โอ้
โอ
โอ้บูซอน้ โอ้
โหสุดยอดเลยท่านผู้ชม
เกือบไม่ได้กิน เกือบไม่ได้กินครับบูซอส
โอ้ ของใคร
ของพี่ของพาดไม่ทะลุครับ
ของพระโอ้
โอ้ดอกพาดไม่ทะลุครับ
ของผมไม่ทะลุครับท่านผู้ชม โอ้โห โชคดีกองมาซ้ำให้ได้ทันแล้วครับ
ถือว่าปลาเข้าไปแรงเยอะจัง้
โอ ยสุดยอดเลย โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวรีวิวกันต่อนะกอง <laughs>
เดี๋ยวตามหาคู่
มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ย โอ้โห ปลาสก โอ้โห ดูครับท่านผู้ชม กี่กิโลเนี่ยมีสิบ สิบบวกครับ โอ้โห ผมยิงเข้า ตรงนี้ครับ ไม่ทะลุครับ ผู้กองมาซ้ำ ซ้ำตรงนี้ทะลุตรงนี้โอ้โหถ้าไม่ได้ผู้กองนี่ ไม่ได้ตัวแน่นอนครับยี่สุกขนาดไซส์ขนาดนี้ครับโอ้โห หมายนะครับ เป็นกอไผ่ครับท่านผู้ชม โอเคครับ ตัวต่อไปครับ โอ้โหดูดำ โอ้ ดูท่านผู้ชม โอ้ ชโดดำ ดู โอ้โห ดู โอ้ตัวนี้มีห้าหกกิโลครับ ดำปีเลยโอ้ ครับท่านผู้ชม ผมต้องขึ้นแล้วครับ ดูสภาพน้ำ สภาพน้ำครับท่านผู้ชม ทีมงานก็มาพบเจอกันแล้วโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> นี่ทีมงานโอ้โห น้ำขุ่นครับท่านผู้ชม ลมมาทำให้น้ำขุ่นครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของทีมงาน ทีมงานพ่อใหญ่ <laughs> เฮ้ยนะผมผมดูสิ ของคุณนะใหญ่ไหม <laughs> โอ้โห บอกโดหัวแตกหัวแตนเลยท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้โอ้ยป้าบ้า ใครยิงเนี่ยเป็นบ้านะเนี่ย <laughs> โอ้โห ดูทีมงานเฮฮากันจริงๆนะ <laughs> ไปท่านผู้ชมขึ้นแล้วครับ
ดูแม่เนี่ย
โอ้ยอะไรกันนักหนา ท่านผู้ชม โอ้ โอ้โอ้ ในสุดก็สำเร็จครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้ เจ้าครับ ไป โอ้ ครับท่านผู้ชมขึ้นกันแล้วครับสำหรับทริปดำน้ำยิงปลาอ่างเก็บน้ำห้วยศอกครับสำหรับทริปนี้ น้ำยังไม่ค่อยใสนะครับท่านผู้ชมทริปนี้ผมมาทำภารกิจ มาตามล่าหาของใหญ่เกือบจะทำภารกิจไม่สำเร็จแล้วครับท่านผู้ชมมาดูผลงานในทริปนี้ ดูครับท่านผู้ชม ไม่น้อยมากครับได้ปลาชะโดตัวนี้มี ห้าหกกิโลได้ครับแล้วก็ได้ปลาชะโดมา สามโลมาสามตัวแล้วก็ ยี่สก ตัวนี้น่าจะมี สิบบวกอย่างแน่นอนครับ ตัวนี้ ปลายี่สกใหญ่มากครับท่านผู้ชม ถือว่าทำภารกิจสำเร็จครับ สำหรับคลิปนี้ก็ก็มีคลิปสั้นๆมาฝากท่านผู้ชมครับสำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยครับ Pharn Diving ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ